ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ที่ไดตัวนี้เสียนะครับ ผมได้ถอด ชุดนี้ออกมานะครับ วัดดูนะครับ เอามาวัดไดดู เอามาวัด R ค่า R นะครับ R 10 โอห์ม R 270 อะไรพวกนี้นะครับ วัดหมดทุกตัวเลยนะครับ ไม่มีอะไรเสียสักตัวเลยนะครับ ผมก็เลยเอากลับเข้ามาใส่ใหม่นะครับ ไฟมันก็ ไฟมันจะรั่วออกลำโพงนะครับ เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดนะ นะครับ วิ่งออก channel นี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไดเนี้ยมันจะร้อนนะครับ มันจะร้อนประมาณ 60 องศาเลยนะครับ ผมก็มาตอนแรกผมว่าจะถอดไดตัวนี้มาใส่ตัวนี้ ผมวัดดูแล้วมันก็ไม่มีเสียนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ ดึงไอ้ตัวนี้นะครับ เนี่ย วงจร op amp นะครับ 741 อ่ะ ตัวเนี้ย แล้วก็เอาของอีกตัวหนึ่งอ่ะ ผมสั่งมาอยู่ นี่นะครับ แล้วผมก็เอาตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวนะ เวลาใส่ให้ตรงนั้นมันจะมี mark อยู่ มี mark อยู่เนี่ยอย่างตัวนี้ก็จะเป็น mark ครึ่งวงกลมเนี่ยจะหันหัวมาทางนี้เนี่ยพอผมใส่ตัวนี้เสร็จปุ๊บ เห็นไหมครับ หายเลยนะครับ เนี่ยตอนแรกผมจะลงคลิปเมื่อ EP ที่แล้วไงผมลงไม่ได้ไงเพราะว่าผมต้องเอาไปเช็คก่อนมันเสียเวลานานไง ขนาดเช็คแค่นี้ผมยังเช็คต้องนานนะครับ เป็นชั่วโมง2ชั่วโมงครับตอนนี้ก็หายละ ต่อเสร็จแล้วนะครับ ต่อเสร็จแล้ว แล้วก็ต่อ channel เมื่อกี้นี้ผมลองไปละ อันนี้ของ channel ที่เปลี่ยน IC Op Amp นะ เมื่อกี้นี้ที่ไฟรั่วตรงนี้นะ ใช้ได้แล้วนะครับ แต่ว่าอันเนี้ย ผมต่อสลับข้างกันไว้นะครับ channel ง้างฝั่งนี้ แต่ว่าดันไปเสียบฝั่งนี้เดี๋ยว อันนี้มันกลับอะไรไม่ได้แล้ว ผมตัดไว้พอดีนะครับ เดี๋ยว ก็ ส่วนแท่นนี้นะครับ เมื่อ EP ที่แล้วนะครับ ที่ว่า ลอง volume ตรงนี้แล้วมันดังก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กนะครับ แล้วก็ดังมั่งไม่ดังมั่งนะครับ ก็คือที่ใช้ตัวเก่านะครับ ตัวเก่าที่แงะเอามาจากแอมป์รถยนต์นะ ถ้าใครดู EP ก่อนนู้นจะจำได้นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจครับ เอาตัวใหม่ที่ซื้อมานะครับ มันอันละ10 บาทนะครับ ก็เลยใส่ไปก็เลยหายแล้วนะครับตอนนี้ นี่นะครับ หายใช้ได้แล้ว แต่อันนี้ ไม่ได้ต่อลองนะ เดี๋ยวผมจะเอาไป VS หน้าบ้านนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็อยากจะบอกมือใหม่นิดนึงครับ จะเป็นแอมป์ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ก็เวลาต่อเสร็จก็ให้เอาหลอดโหลดมาลองนิดนึงนะครับ ตอนที่ผมทำตัวเนี้ย ขนาดผมมั่นใจว่าผมทำถูกนะ ผมยังเอา NPN มาสลับใส่ PNP นะครับ สลับกันไว้ทั้งสองข้างเลยครับ เพราะว่าผมอัดคลิปไปด้วยนะครับ ว่าเสียบหลอดโหลดก็หลอดโหลดแดงจ้าเลยนะครับ ถ้าไม่มีหลอดโหลดเนี่ย มันจะทำให้ตัวนี้ช็อตพังนะครับ ก็ ก็คอยดูนิดนึงครับเพราะว่ามันเป็นงานละเอียดนะครับต่ออะไรผิดนิดนึงไม่ได้ครับว่าตัวนี้เป็นไฟ2เฟสนะครับถ้าต่อผิดมันจะช็อตทันทีเลยนะครับ ก็บอกไว้นิดนึงครับสำหรับมือใหม่เวลาจะต่อนะก็เดี๋ยวไอ้ที่สายไฟอะไรตรงนี้ผมยังไม่ได้เก็บดีนะครับเพราะว่ามันจะมีการต่อMP3 นะครับ MP3 ที่เสียบแฟลชไดรฟ์อะที่ว่าตรงนี้เดี๋ยวผมจะเว้นไว้ก่อนแต่ว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะยังไม่ลงนะครับผมขอเก็บไว้ EP นู้นเลยนะครับเก็บไว้อีกหลายต่อเลยเพราะว่าผมจะมาขอทำแอมFC ที่ส่งมานะครับ ส่งมาให้ผมประกอบให้นะครับนี่ครับเป็นแอม class D นะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวผมคลิปหน้าผมขอประกอบ class D ก่อนแล้วกัน ก็เดี๋ยวคลิปนี้ เดี๋ยวเอาแท่นนี้ไป VS กับแท่นของลุงนะหน้าบ้าน นี่นะดอก12นิ้วของลุงลุงใช้ฟังทุกวันเดี๋ยวเราจะเอาตู้นี้ ไปเปิดตรงนู้นเซตที่ไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลองดูระยะไกล12นิ้ว ก็นี่นะครับ เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาลองระยะไกลกันอันนี้จะลองแท่นของลุงก่อนนะของลุงใช้เป็น บอร์ดได741เดี๋ยวเราลองก่อนไอ้ตัวนี้ยังไม่ได้เปิดนะเนี่ยครับปลั๊กยังไม่ได้เสียบนะ ผมไม่ได้ต่อผ่านคอร์สนะผมเอาจากมิกโดยตรงเลยนะแล้วก็ต่อโทรศัพท์เข้าเลยนะ เอาเพลงนี้ นะเดินมาสุดซอยแล้วนะ นี่ไปไม่ได้ละเป็นกระแพง เนี่ยบอร์ดได้741โอเคนะเดี๋ยว ย้าย เดี๋ยวย้ายอันนี้นะเดี๋ยวเข้าห้องลงเลย เข้าเครื่องแท่นของผมเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมตัดภาพเนี่ยเดี๋ยวขอย้ายตัวนี้ก่อนนะครับ ต่อไปเครื่องเล็กนะ ก็เครื่องใหญ่ของลุงนะครับจะได้เปรียบหม้อแปลงนะครับแล้วก็วนจะสูงกว่าประมาณ2โวลต์หรือ3โวลต์นี่แหละครับอันนี้หม้อแปลงลูกจะเล็กกว่า นี่นะครับ หม้อแปลงนี้จะเล็กกว่า แล้วก็เป็นบอร์ดไดวงจรรัสเซียนะครับ ของลุงไป741นะที่ลองมาตะกี้นี้ อันนี้จะเสียเปรียบ เรื่องวงจรเล็กด้วยนะครับแล้วก็ไฟวนต่ำกว่าด้วยแอมป์น้อยกว่าด้วยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเราลองไล่ดู วัดกันดูนะครับ แต่แท่นของลุงเนี่ยไม่มีฮัมนะครับแต่แท่นนี้มีฮัมนะครับเนี่ย มาใกล้ๆนะได้ยินเสียงอืดนึงเนี่ยครับ แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ เดี๋ยวลองท่อนเดียวกันเลยนะครับ เหมือนจะสู้ของลุงไม่ได้นะ เสียงแผ่วกว่าลุงนะครับ หม้อแปลงลูกเล็กกว่า เมื่อตะกี้เหมือนอยู่ตรงนี้ดังแรงกว่านะครับอันนี้แผ่วลงเยอะเลย นะจบแล้วนะ โอเคเรียบร้อยโซ่ของลุงไม่ได้ ของลุงดังกังวานและแน่นกว่าหน่อยเพราะว่าของลุงหม้อแปลงลูกโตกว่า โวลต์ไฟสูงกว่าอันนี้หม้อแปลงลูกมันเล็ก ก็โดยรวมถ้าเอาหม้อแปลงลูกเดียวกันมาวัดกันก็น่าจะสูสี ดูจากวงจร741กับวงจรรัสเซียแล้วเสียงก็ไม่หนีกันเท่าไหร่ ดังกังวานพอๆกัน ก็โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้ก่อนแล้วกันครับก็ขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์รับชมมาจนจบ
ไอ้หนังโดนตลอด